เย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นตัวใหญ่ตัวใหญ่ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นตักตักตักเลยมันใหญ่แต่ตักเลย ตักเลยเอ้ยตักให้ได้ตักให้ได้ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ มื้อนี้ก็มาลุ้นยกยอตอนแลงๆแล้วครับอยู่เขื่อน ลำตะคองนะครับของไผ่ หมายนี่ก็มาทีนึงแล้วครับหมานกันได้ยังหลาย ผู้ขมานก็ได้ขายหลายบาทอยู่ มื้อนี้จังที่หมานประมาณนะครับมาตอนแลงๆประมาณบ่าย 3 โมงละ ลุ้นกันว่ามื้อนี้เซียนยอที่หมานบ่นะครับ สำหรับยอนะครับทางกรมประมงเพิ่นก็กำหนดไว้บ่ให้เกิน2 เมตร ยอมาใหญ่ก็ต้องยุ่มให้เหลือแค่นี้แหละครับสำหรับคนที่เอายอใหญ่มา เพราะว่ายอน้อยก็หาบ่ทันแหละครับ
บ่มี
หาบ่มีพร้อม ก็ต้องได้7 เซนแล้วก็ ยุ่มให้เหลือ2 เมตร สำหรับเซียนยอก็บ่เป็นอุปสรรคนะครับขอให้ได้ยกยอมือนี่ ทั้งคนเก่าคนใหม่ก็หมุนเวียนกันไปหากิน นะครับ ครับผมแหก็ต้องบ่เกิน6 ศอกนะครับ ที่ว่านแห โอ้หมานหมานหมาน ค่อยๆสาวค่อยๆสาว ตัวใหญ่นะเฮ้ย แต่หลายตัวแล้วว่า แต่ดีดีดีเอาให้มันหมานอยู่ทางนี้เขาหมานอยู่วันนี้กันนะ อบอบอบเอ้า อยู่บ่อยู่บ่อยู่บ่ ดิ่งกันแท้เอ้าอยู่บ่ อยู่บ่ ป่านิ้นใหญ่นี่แล้ว เฝ้าเฝ้าเฝ้า อยู่บ่ เอ้ย ป่านิ้นไงป่านิ้นไงไปแล้วโอ้ยไปซ้ำ บรรยากาศตอนแรงๆก็ คนใหม่กับมาใหม่ครับคนเก่าก็ยังอยู่ก็มี คนมานกับมานหลายได้หลายเลยเส้นแห่ก็ยังวานกันอยู่คือเก่าหรอครับ มื้อนี้ตอนแรงๆมาลุ้นตอนแรงๆครับ เส้นยอก็ยังหมานอยู่ น้ำแห้งลงหลายครับเมื่อวานนี้มองนี้ยังมีน้ำท่วมอยู่มื้อนี้แห้งเบิดละ ปลาก็ยังถืออยู่ครับ เส้นยอกำลังสนุกอยู่ ปลาถือปลาตัวใหญ่คือเก่าละเอามื้อนี้ลุ้นตอนแรงๆ อาจที่ฮอดยามคืนพุ่นละครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันเลย มาแล้ว มาแล้วเอาไปกระตักรถ
เอาจังได๋ข่อยเอาขาย่อได้บ่เนี่ย
เจ้าก็ร้อยตัว
ก็ได้จับเรื่อยๆอยู่ครับปลานิลปลากระมัง ยังหมานอยู่คือเก่า เดี๋ยวมาลุ้นปลาใหญ่กันมื้อนี้มันสิได้หลายปานใดเผลอๆตากล้องอาจได้อยู่ฮอดยามคืนพุ่นล่ะครับส่องไฟถ่ายเลยมื้อนี้ ให้เซียนยอให้ FC ได้ลุ้นกัน ยามคืนพร้อม
เป็นข้าราชการมาเขาเห็นหน้าบ่ได้
<laughs>
เขาอยากเข้าโต๊ะตัดแดด
บ่
นี่ก็ได้แล้วครับปลานิลน้อย มาแล้วครับปลานิลใหญ่
นั่นน่ะ เจ้าอ่ะ
ได้แล้ว ยังตักบ่ได้อยู่ อยู่บ่ได้บ่ ยังบ่ทันได้อยู่
เขาฮู้จักกันอยู่ แค่รถเพิ่นอยู่ไสล่ะ
นั้นตักได้แท้ละยายยี่บุรุษซะบ่ ดิ้นโดนแท้ โอ้ยบ่ยอมย่อขึ้นน้ำจักหน่อยเนาะ
ของงานนั่นก็เกินเนี่ยนะเสียเขียวนะ
เกิน
แล้วก็ยิง
ตั้งพุ่นกับมานปลาตะเพียน ปลานิลแต่ เพียนใหญ่
เอ้า
เพียนกับตัวใหญ่
ตากล้องคือเอาเก้าอี้มาตั้งมานี่วะ
ปลาตะเพียนครับเต้นตามๆอยู่ เพียนใหญ่ อ๊บเอาอยู่บ่เอา อ๊บ ได้แล้ว ไปตักไปแล้วครับ ปลาน้อย นิลน้อย ปลาตะเพียน
เอาอีโบมาดอกไม่อยาก ย้ายอยากมา
<laughs> โอ้สองตัวนั่นเนาะ โอ้ปลานิลใหญ่กับปลาตะเพียนมาเนี่ย ตักยางไว้ <laughs> ตักยางไว้ ตักยางไว้ เออ สองตัวครับปลานิลใหญ่เป็นโลกับปลาตะเพียน มาน มาอีกแล้วครับ ปัดปัด
ดีด้วยเจ้านั่นน่ะ
เออปลาตะเพียนใหญ่แต่ กระมัง โอ้ปลากระมังกับตัวใหญ่เว้ยสองตัวโล สองตัวปลานิลกับปลากระมังใหญ่
ไม่ได้นี่ไม่เก็บยกเนาะเราก็ไป
ปลากระมังก็ปลดยาก ปลานิลใหญ่ ได้แล้ว ใส่มือย่อได้แล้วล่ะ
กูเหลือพวกมันเตาก็ได้ตักได้เลย
ปุ่นปากหนึ่ง ปากหนึ่งยังตักมันได้แล้วปุ่น ฟังปุ่น ปุ๊บดินตามอยู่ ปลานิลแต่ละตัวนี่ โล2 โลครับว่ามันน้อยๆ ตักยังบ่ทันได้ ตักซ่ามีโอกาส พลาดได้
นี่แล้วคนเต่าที่นี่ด้วยจะส่งอ่ะ
แล้ว
พวกจะส่งอยู่นี่ละ จะส่งพวกจะ
มาข้างๆกันนี่ก็ถือครับ
ตอนพวกเนี่ยอยู่นี่แถวนี้เบิดเข้าไปอ่ะ
แต่ตัวไม่ใช่เป็นได ปลานิล ทั้งนั้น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 เอา
ขาดแตก
ไปแล้วเจ้ โอ
บ้าดยอมไหมยังบ่เอา30เอาอีหยัง
ไปแล้วครับปลานิลหรือปลาโด นิลใหญ่เหรอ ปลา
ผู้หลัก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 
ไปอาดลาดแล้ว ยังมีปลานิลให้จับโยปลานิลน้อยนะครับ คอยอยู่คอยยกเดี๋ยวก็มาเองปลาน่ะ
ขึ้นเด็ดเดียว
อีละ ทั้งนั้นได้อีละ ปลากระมังไง สองตัว มันก็
เตรียมอยู่แต่ต้องเปลี่ยนยอไหม
ติดแผงหลังครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ค่อยๆสาวปลาตะเพียนตัวใหญ่ หมันพัน ปลาตะเพียนปลาตัวใหญ่ คุณ
ได้เบี้ยยังไม่เห็น
คุณ
ได้งาน
เอาย้อไว้ ได้แล้วโอ้ยปลานิลใหญ่ ได้หลายตัวแล้วเนี่ย
3-4 ตัว
มองมาที่หลังเขาเด้อ คุณหมานแล้วครับ ซูมไปซูมมาที่แล้วครับเพราะว่าเซียนยอกระจายอยู่ทั่ว เก็บบรรยากาศทั่วๆไปให้ได้เห็นกันครบๆ บรรยากาศเวลาปลาถึกยอ
ว่าเขาก็ได้ที่ดัก
ยอก็7 เซนครับ ปลาก็บ่ได้น้อย ถึงย้อน7 เซน โอ้เต้นออกแล้วซ่าอะไร อันนั้นก็หมานเรื่อยๆครับจับทีละ2 ตัว 3 ตัวปลากระมัง มังปลานิดน้อย เอาให้โยเอาให้โย เอาให้โยใจเย็นๆค่อยๆสาว ให้รีบตัก ให้รีบตักให้รีบตักเดี๋ยวก็มาเอง เอ๊บอย่าพลาดอย่าพลาด ตักยากอยู่ด้วยครับปลาตัวใหญ่ น่ะโอ้ยคนเอ้ยมาเด้อเหรอ <laughs> คนเอ้ยมาเด้อ <laughs> เพราะว่าใจเย็นๆมาเองไหม ได้จนได้ แล้ว ถึงย้ายว่าบ่หมานกับเขาก็ได้แล้วครับเนี่ยปลานิลใหญ่ ได้ทุกคนแล้วครับมาบ่ผิดหวังดอกแต่ว่าต้องใจเย็นจักหน่อยปลามันขึ้นเป็นรอบๆเบิ่งยอปากคุณยอปากคุณดิน
เดี๋ยวย้อนหน่อยเพิ่นก็ได้บ่ได้เกี่ยวกับย้อน
โอ๊บโอ๊บดินโอ้ย มันถือง่ายๆแล้วก็ปลาตัวใหญ่นั่นพูดอ่ะอุ้ยย้อนน้อยๆนะย้อนซ้ำเจ้าด้วยนะ
นั่นๆมาแล้วเด้อปลาตะเพียนมาแล้วเด้อ
เอาหมาแล้ว <laughs> เพี้ยนใหญ่อ่ะ
ปลาตะเพียนเด้
หมาแล้ว
ตัวน้อยเนาะตัวใหญ่กระถือ
ของเพื่อนกระดังน้อยๆแล้วเดี๋ยวมันก็ได้ตัวใหญ่
วันนี้ก็ขาไปสิละ2 โล 8ก็ได้
เดี๋ยวเอามือเนี่ยเอาอีกเด้อมันหมานเด้อมือเนี่ยเอาหลายๆตัว มาคู่เลยพุ่นมา3 ตัวเลย
ยังแซ่ไม่อันนั้นยังไง
สามตัวปล่อยตรงแต่ถือข้างหลังนั่นน่ะถือข้างหลังนั่นน่ะ ถือนอกยอดนั่นน่ะ เนี่ยเตะได้แล้ว ตักได้ตักลุดลุด นั่นถือนอกยอครับแผงทั้งหลังถือทั้งหลัง นั่นมาแล้วน่ะ เอ๊บนั่นได้แล้ว แผงน้อยเดี๋ยวก็กอไว้ ปลาตะเพียนไงครับถือแผงก็อยู่ ตะเพียนดาว
กะละมังไง
กะละมัง ว่ามันสามตัวไปเลยนั่น
นั่นน่ะไม่สูงสูงทางแง่แต่นั่นล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อ งานดู สามตัว ถึงเรื่อยๆครับจับทุกบาทก็ว่าได้
เอาเครื่องบินหน่อย
นิดหน่อยครับ ถือทุกบาทเลยฟังนั่นครับประมาณ ฟังนั่นหมานปากกระมังดีเถอะ นั่น เอ้ยสุกบาทเลยเว้ย สุนยังสุนแหงแท้สุนแหงแท้
หลายตัว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หลายตัว
โอ้ยยุบยับยุบยับเว้ย
หลายตัวหลายตัว
ฝูงนึงเว้ย
หลายตัวหลายตัวหลายตัว ตั้งกะละมงตั้งกะละมังโอ้ตัวอันไหนเนี่ย
ปากนั่นก็ถึงแล้วครับโอ้ยฟังคุณถึงแล้ว รุ่นปากคุณเป็นรุ่นปากคุณ
ไงเอา เงาที่เนี่ย
ปันนิดไง ได้ละ รุ่นหลายปลาครับเมื่อเนี่ย เสียดย้อหลายเลยครับคุณ โอ้โหหอดพุ่นแล้วครับฟังทางนานนี่ ถือตลอดแล้วครับผมไกลๆพุ่นทั้งเรือพุ่น ถือตลอด มีตัวใหญ่ปนิน รุ่นตลอด โอ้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  เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ โอ้ย โอ้ย อยู่บ่อยู่บ่อยู่บ่ อยู่บ่ อยู่บ่ คนตักก็อยากขึ้นไปเส้นละไม่ขึ้นมาได้ <laughs> ปลามันเล่น
จากฝากมันเนี่ย
เออ เออได้แล้ว
เป็นตอนั่นอยู่แถวนั้นยกไม่ได้ดอกฉันยกขึ้นมาแล้ว
ตะเพียนเฮ้ยเอ้ย เอา เฮ้ยมาจนได้เนาะมา มาแล้ว
ยาวยาวโอ้
เอ้ยดูถูกย้อหน่อยมาได้แล้วสองตัวแล้วด้วย
ยาวยาวตัวน้อยอ่ะ
เอออย่ามาดูถูกย้อน้อย
น้อยจะเนียนไหม
ธรรมดาวะ มาจนได้
น้อยเนียนไหมนะ
มาจนได้ครับย้อดังน้อยๆ
ไอ้จะดูถูก มีเส้นอีกพอ
ย้อดังน้อยๆพูดโอ้ แต่มือยอเพิ่นใหญ่เด้นั่นน่ะ
มือย้อนไงตักไง
เออแล้วเพิ่นตักง่าย บ่มีน้อยละป่านนี้นะมีแต่โลขึ้น2 โลพุ่นละ ฮัดน้อยน้อยๆครับปลานี่ผสมกันเลยล่ะ ถึงยังดู
วัดปันนี้นะ
อยู่บ่ เอาอยู่เอาอยู่ ค่อยๆค่อยๆฟ้าตักฟ้าตักนั่น
ไปแล้ว
ไปแล้ว
โจโปงเลย ปวงตะเขา ว้ายดูน่ะ
โอ้ยจงโปงเลยบัดเนี่ย
ขาดจงโปงเลย
ปากใกล้ๆนี่ไปแล้วครับแต่ปากคุณยังอยู่
โอ้ตายกูน่ะ
ตายบ่ทัน
ตัวใหญ่เลยจะขาดจงโปงเลย ใหญ่แล้ว
งานขึ้นโคกครับนั่นบ่ทันป่า ฟ้าตักให้ได้ฟ้าตักให้ได้ซ่อนทั้งใต้ ซ่อนทั้งใต้
ว่าที่ดึงเห็นมันอยู่ตรงนะ
เออ มังไง คนซอยแล้วหาคนซอยแล้วเสียนยอ คุณ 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 หาคนซอยแล้วปลาตัวใหญ่หมด <laughs> เอาได้บ่ ซูมหาครับเพราะว่า ย่อหลายปาก หาคนซอยซอยแน่ซอยแน่ <laughs> ถอยขึ้นโคกแล้ว ตักเลย อย่าว่าตักแต่เพีย เออเฝ้าตักแน่
นวด
เอาอันนี้มาแล้ว อ๊บโอ้ย ยอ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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับปลานิลใหญ่โตเป็น2 โล เอ๊บเอ๊บทั้งบุญเอ๊บเอ๊บ คอยคอยคอยยอยอ อุ๊บ ยอยอยอ ยอนี่มีขาดหลายเที่ยวครับแต่ละมือยุ่งไว้เพราะขนาดยุ่ง ปลามตัวใหญ่ ต้องตักใส่มือย่อให้ได้ถึงที่เรียกว่าได้แล้วครับปลามีโอกาสแทกย่อขาดได้ตลอด ได้ละ เย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นตัวใหญ่ตัวใหญ่ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นตักตักตักเลยไม่ใหญ่แต่ตักเลย ตักเลยเอ้ยตักให้ได้ตักให้ได้เอาเข่าย้อยได้ ใจเย็นเย็นใจเย็นตักตัก ตักเป็นรุ่นน้ำเสียนย้อครับปามตัวใหญ่ ตัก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 เอ้ยเอ้ยได้แล้ว รุ่นน้ำเสียนย้อตักก็รุ่นน้ำเสียนย้อ ตัวใหญ่ครับ2 โลปลานิลใหญ่ เฮ้ยสั้นบ่ สั้นเลย ก็ที่ได้ ปากนั้นถือแล้วครับ แต่ละคนก็ต้องหาเทคนิคใหม่ๆครับ มองสั้นแทกย้อขาดเบิดปลานิลใหญ่ คอยตะล่อม หาจังหวะตัก บางทีก็ปลาก็ไม่ได้ล้อเสียนย้อเลยครับแทกที่เดียวไปเลย ได้แล้ว ประมาณแล้วนี่ออก เห็นไง มังใหญ่ คุณกับมันปลากระมังเรื่อยๆครับ ตักเรื่อยๆ เอ้ยมาดูแท่ง เพี้ยนปะ2 ตัว นิดหน่อยตัวหนึ่ง ค่อยลากปลาเขาฟังครับนี่ปากนี่ตัวที่สองแล้วครับที่เห็นเนี่ยตัวใหญ่ๆย้อหน่อย ค่อยตะล่อมค่อยๆตะล่อม ต้องซอยกันตัก มีคนตักซอย อ้าวได้แล้วครับเข้ามือย่อก็ได้แล้วล่ะ ปลากระมังเอายากเนาะ ติดแผงหลัง มังสองตัวครับแต่ว่าใส่เวลานะปลากระมังเนี่ย
ป่านนี้บ่แลกสายนี้แล้วไป
สองตัว นี่ปลานิลใหญ่แล้วครับ ตัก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 
เด้งมันหลาย
ยอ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 
เซลนาเซล
ได้ละ โอ้ยตักได้ครับ จังหวะปลา นี่ปลานิลน้อย แต่ว่าน้อยก็บ่น้อยนะครับนี่เกือบโล ปลาอ้วน แล้วอันนี้หมาแล้วนี่หมาแล้ว ตัวบ่ใหญ่ปานใดปลา ตะเพียนเกือบโล